สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารัก ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนวันนี้ ครูมีคำถามหนึ่งข้อที่จะถามนักเรียนค่ะ มีใครรู้จักโครงสร้างประโยคภาษาไทยไหมคะ โครงสร้างประโยคคืออะไรคะคุณครู
โครงสร้างประโยคภาษาไทย คือการจัดเรียงคำให้มีความหมายสมบูรณ์ มีองค์ประกอบหลักสองส่วน ที่สำคัญสุดๆ คือ ภาคประธานคือผู้กระทำ ภาคแสดงคือสิ่งที่ประธานกระทำอยู่
และอาจมีกรรมเป็นภาคขยาย เพื่อแสดงรายละเอียดของประโยค ให้มีความสมบูรณ์ กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเองค่ะ
เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นก บิน ประโยคนี้ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง หรือว่าประธานและกริยานั่นเองค่ะคำว่านก คือภาคประธาน และคำว่าบิน คือภาคแสดงค่ะ
แล้วประโยคคืออะไรคะคุณครู
ประโยคก็หมายถึง ถ้อยคำหลายคำที่นำมาเรียงกัน แล้วมีใจความสมบูรณ์ ซึ่งประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง
แล้วประโยคมีชนิดเดียวหรือหลายชนิดคะ
ประโยคมี 3 ชนิดค่ะ มีประโยคความเดียว ประโยคความรวม และประโยคความซ้อนค่ะ พวกเรามาเริ่มทำความรู้จักประโยคทั้ง 3 ชนิดนี้กันเลยดีกว่านะคะเด็กๆ
ประโยคความเดียว หรือเรียกว่าเอกัตถประโยค เป็นประโยคที่มีใจความเดียว มีประธานและกริยาเพียงรูปเดียว สามารถแบ่งได้ 4 แบบดังต่อไปนี้ค่ะ
1. ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยผู้กระทำ ถ้านักเรียนเข้าใจ ลองยกตัวอย่างสักหนึ่งประโยคให้ครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แม่ทำกับข้าว
ถูกต้องจ้ะ ลองอีกหนึ่งตัวอย่างได้ไหมคะ
ยายป้อนข้าวน้องค่ะ
เก่งมาก ถัดไปเลยนะเด็กๆ
ต่อมาเป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วยผู้ถูกกระทำ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งประโยคนะคะ กระดาษถูกครูตัด กระดาษคือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเองค่ะ
แล้วประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกริยาล่ะครับครู
ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกริยา หมายถึงประโยคที่นำคำกริยามาไว้หน้าประโยค เช่น วิ่งเร็ว วิ่งคือคำกริยา ไปเที่ยว ไป คือคำกริยานั่นเองค่ะ
และสุดท้าย ประโยคเชิงคำสั่งและขอร้อง ประโยคเชิงคำสั่งคือการสั่งหรือบังคับให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักใช้คำว่าอย่า ใช้ในการห้ามไม่ให้กระทำตัวอย่างเช่น อย่าเดินลัดสนาม และประโยคเชิงขอร้อง คือการขอร้องให้ผู้อื่นช่วยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างสุภาพ มักใช้คำว่ากรุณา เป็นคำสุภาพที่ใช้ในการขอร้องอย่างเป็นทางการ ตัวอย่างเช่น กรุณาเดินชิดด้านใน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักกับประโยครูปแบบอื่นๆ ต่อกันเลยค่ะ
ตามแบ่งรูปแบบของประโยคความเดียว ตามลักษณะการสื่อสาร ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ประโยคบอกเล่าคือ ประโยคที่ใช้พูดเพื่อบอกกล่าวเล่าเรื่องราวให้ผู้ฟังได้รับรู้ เป็นประโยคพื้นฐาน และเป็นประโยคที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ครูกำลังสอนหนังสือ นักเรียนชั้นป.2 ฉันเดินไปตลาดนัดคนเดียว
ต่อมาประโยคปฏิเสธ โดยมากมักมีคำว่า ไม่ มิใช่ หาไม่ได้ ประกอบตัวแสดง เช่น เขาไม่ได้มาหาฉันนานแล้ว คุณไม่ได้อ่านคำแนะนำก่อนใช้ยา
ประโยคคำสั่งและขอร้อง โดยมากจะละประธานไว้ เช่น โปรดฟังทางนี้ อย่าเดินลัดสนาม
ประโยคคำถามโดยส่วนมากจะมีคำถามกำกับอยู่ต้นหรือท้ายประโยค เช่น มดชอบกินอะไร เธอเรียนอยู่ชั้นไหน หนูเป็นลูกใคร จบแล้วนะคะสำหรับประโยคความเดียว เราไปทำความรู้จักกับประโยคประเภทต่อไปกันเลย
ประโยคความรวม คือการนำประโยคความเดียว ตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป ซึ่งมีเนื้อหาต่อเนื่องกัน และมีความสำคัญเท่าเทียมกัน มารวมกันเป็นประโยคเดียว โดยมีคำสันธานเป็นตัวเชื่อม
เราสามารถแบ่งประโยคความรวมตามเนื้อหาของประโยคที่เชื่อมกันได้ 4 ประเภทหลักๆ ดังนี้นะคะเด็กๆ 1. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกัน แสดงอาการร่วมกัน เวลาต่อเนื่องกัน หรือคล้อยตามโดยมีเงื่อนไข ใช้สันธานที่ใช้บ่อย และ กับ แล้ว จึง ก็ พอ ก็ ครั้น ก็ ตัวอย่างเช่น ฉันอ่านหนังสือ และน้องชายของฉันเล่นเกม ประโยคที่ 1 ฉันอ่านหนังสือ บวก ประโยคที่ 2 น้องชายของฉันเล่นเกม
2. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน ใช้สันธาน แต่ แต่ทว่า แต่ ก็ กว่า ก็ ถึง ก็ ตัวอย่าง เขาพยายามอย่างเต็มที่ แต่เขาก็ยังไม่สำเร็จ ประโยคที่ 1 เขาพยายามอย่างเต็มที่ บวก ประโยคที่ 2 เขาก็ยังไม่สำเร็จ
3. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คำสันธานที่ใช้บ่อย หรือ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น ตัวอย่างเช่น เธอจะดื่มชาหรือกาแฟ ทางเลือกที่ 1 ดื่มชา ทางเลือกที่ 2 ดื่มกาแฟ
4. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุผลแก่กัน ใช้สันธานจึง ดังนั้น เพราะ จึง ตัวอย่างเช่น เขาตั้งใจเรียนจึงสอบได้คะแนนดี เหตุ เขาตั้งใจเรียน ผล สอบได้คะแนนดี
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นพวกเราไปทำความรู้จักกับประโยคประเภทสุดท้ายกันเลยนะคะ
ประโยคความซ้อนคือประโยคที่ประกอบด้วย ประโยคหลัก หรือมุขยประโยค เป็นใจความสำคัญที่สุดของประโยค สามารถอยู่ได้ตามลำพัง และมีความหมายสมบูรณ์ ประโยคย่อย หรืออนุประโยค เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ในตัวเอง ต้องอาศัยประโยคหลักเสมอ มีหน้าที่ขยายความประโยคหลักให้ชัดเจนขึ้น โดยจะทำหน้าที่เหมือนคำนาม คำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษ
สามารถแบ่งประเภทของประโยคความซ้อนได้ 3 ชนิด ตามหน้าที่ของประโยคย่อยดังนี้ค่ะ
นามานุประโยค ประโยคย่อยทำหน้าที่อย่างนาม 1. เป็นบทประธาน เช่น ภราดรเล่นเทนนิส ถูกใจคนดู 2. เป็นบทกรรม เช่น สมชายไม่ชอบสมพงษ์แสดงอำนาจเหนือตน 3. แทนบทประธาน ขยายบทประธาน เช่น ข่าวที่ว่านายเสริมจะมาทำความลำบากใจแก่แม่ถนอม 4. แทนบทกรรม ขยายบทกรรม เช่น แม่ถนอมได้ทราบข่าวที่ว่านายเสริมจะมา
2. คุณานุประโยค ประโยคย่อยทำหน้าที่อย่างสรรพนาม ที่ ซึ่ง อัน 1. แทนนามหรือสรรพนามที่เป็นบทประธาน เช่น นายเสริมพี่ชายของแม่ถนอม ที่อยู่ต่างจังหวัดจะเดินทางมาพักที่บ้าน 2. แทนนามหรือสรรพนามที่เป็นบทกรรม เช่น ทุ่งเลือดทุ่งลมแสดงชีวิตของโจร ซึ่งตกอยู่ในห้วงรักองค์หญิง 3. แทนนามหรือสรรพนามซึ่งเป็นส่วนเติมเต็ม เช่น ในแก่นต้องแสดงบทคนร้าย อันมีลักษณะตรงข้ามกับนิสัยของเขา
ที่ ซึ่ง อัน เป็นบทประธานแทน และขยายนามหรือสรรพนามเท่านั้น หน้าที่อื่นไม่ใช่ประโยคความซ้อนค่ะ
3. วิเศษณานุประโยค ประโยคย่อยทำหน้าที่ขยาย หลังจาก เมื่อ เพราะ จนกระทั่ง ราวกับ ขณะที่ ตั้งแต่ 1. ขยายกริยา เช่น เด็กๆร้องไห้จ้า ขณะที่นายแกว่นแสดงบทคนร้าย ขยาย ร้องไห้ 2. ขยายวิเศษ เช่น นายแกว่นแสดงบทคนร้ายแนบเนียนจนคนดูตื่นเต้น ขยาย แนบเนียน
ถ้าคำเชื่อมนำหน้านาม สรรพนาม หรือกริยาสภาวะมาลา จะเป็นบุพบท ไม่ใช่ประโยคความซ้อนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ โครงสร้างประโยคภาษาไทยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครู
งั้นพวกเราไปทำแบบทดสอบกันเลย
ข้อ 1 ข้อใดเป็นประโยคความรวมกอไก่ ฉันไปตลาด ขอไข่ เขาอ่านหนังสือและเขียนรายงาน คอควาย แม้ฝนจะตก เขาก็ยังออกไปวิ่ง งองู เธอทำอาหารอร่อยมาก เฉลย ขอไข่ เขาอ่านหนังสือและเขียนรายงาน ทุกคนทายถูกกันไหมคะ ข้อ 2 ข้อใดเป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วยผู้กระทำกอไก่ ต้นไม้ถูกรดน้ำ ขอไข่ หนูโดนแมวคาบ คอควาย พ่อกำลังขับรถ งองู บ้านหลังใหญ่ เฉลย คอควาย พ่อกำลังขับรถ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ข้อ 3 ข้อใดมีโครงสร้างประโยคครบ 3 ส่วนกอไก่ แม่กำลังนอนหลับ ขอไข่ มานพเดินเล่นอยู่ คอควาย น้องสาวกินนม งองู ปู่พักผ่อน เฉลย คอควาย น้องสาวกินนม เพราะมีประธานกริยากรรมครบ 3 ส่วน ข้อ 4 ประโยค แมวกำลังกินปลา มีส่วนประกอบใดบ้าง กอไก่ ประธานกริยา ขอไข่ กริยากรรม คอควาย ประธานกริยากรรม งองู ประธานกริยาส่วนขยาย เฉลย คอควาย แมวเป็นประธาน กำลังกินเป็นกริยา ส่วนปลาเป็นกรรมนะคะเด็กๆ ข้อ 5 ข้อใดเป็นประโยคคำถามกอไก่ เธอไปไหนมา ขอไข่ ฉันไปตลาด คอควาย เขาอ่านหนังสือ งองู พวกเรากินข้าว เฉลย กอไก่ เธอไปไหนมา เป็นประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบค่ะ ข้อ 6 ประโยคเขาไปโรงเรียนเพราะป่วย เป็นประโยคชนิดใด กอไก่ ประโยคความเดียว ขอไข่ ประโยคความรวม คอควาย ประโยคความซ้อน งองู ประโยคคำสั่ง เฉลย คอควาย ประโยคความซ้อน เนื่องจากสองประโยคย่อยเชื่อมด้วยคำว่าเพราะแสดงเหตุผลค่ะ ข้อ 7 ข้อใดเป็นประโยคคำสั่ง กอไก่ เธอทำการบ้านหรือยัง ขอไข่ ไปหยิบหนังสือมาให้หน่อย คอควาย ฉันชอบอ่านหนังสือ งองู เขาไปโรงเรียนทุกวัน เฉลย ขอไข่ ไปหยิบหนังสือมาให้หน่อย เป็นการสั่งหรือขอร้องให้กระทำบางอย่างค่ะ ข้อ 8 ประโยคเด็กชายกำลังวิ่งอยู่ในสนาม ส่วนขยายคือข้อใด กอไก่ เด็กชาย ขอไข่ กำลังวิ่ง คอควาย อยู่ในสนาม งองู วิ่งอยู่ เฉลยคอควาย อยู่ในสนาม เป็นส่วนขยายของกริยา คือคำว่าวิ่งนั่นเอง ข้อ 9 ประโยคความรวมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร กอไก่ เอกัตถประโยค ขอไข่ อเนกัตถประโยค คอควาย สังกรประโยค งองู นามานุประโยค เฉลยขอไข่ อเนกัตถประโยค หรือเรียกอีกอย่างคือ ประโยคความรวมค่ะ ข้อ 10 ประโยค แมวตัวนั้นน่ารักมาก คำว่าน่ารักมากทำหน้าที่ใด กอไก่ ประธาน ขอไข่ กริยา คอควาย ส่วนขยาย งองู กรรม เฉลยขอไข่ กริยา คำว่าน่ารักมาก เป็นกริยาที่บอกลักษณะของประธานก็คือ แมวตัวนั้นนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารัก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ
ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนวันนี้
ตอบถูกกันไหมเอ่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกกันบ้างนะ
ครูมีคำถามหนึ่งข้อที่จะถามนักเรียนค่ะ
แล้วพบกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ
มีใครรู้จักโครงสร้างประโยคภาษาไทย